วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะม่วงเบา น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะม่วงเบา สูตรนี้จะแซ่บไม่แพ้กับสูตรเปรี้ยวแบบมะนาว เราจะใช้ในส่วนของเนื้อมะม่วงเป็นเนื้อล้วนๆ เตรียมเนื้อมะม่วงเบาให้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเวลาที่เราไปปั่นจะได้ละเอียดละเอียด พริกชี้ฟ้าสีแดง รสชาติไม่เผ็ด แต่เพิ่มสีสันให้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา ไปเตรียมวัตถุดิบถัดไปคือกระเทียม ในส่วนของกระเทียมจะเอาในส่วนของเนื้อกระเทียมทั้งหมด ห้าสิบ กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันเพื่อเวลาที่เราไปปั่นจะได้ละเอียดละเอียด นำส่วนผสมมารวมกัน น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำเปล่า เกลือ นำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นให้ละเอียด เพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะม่วงเบาที่แซ่บไม่แพ้สูตรมะนาว ชอบความเผ็ดเพิ่มขึ้นสามารถเพิ่มพริกได้ หากใครกินเปรี้ยวมากกว่ารสนี้ก็สามารถเพิ่มเนื้อมะม่วงเบาได้ เดี๋ยวเรานำน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้ไปจิ้มกับกุ้งเผา ปูเผา หมึกย่าง ได้อีกหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นยำมะเขือเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือใช้จิ้มกับทอดมันปลากาย ทอดมันปลากายกระเทียมพริกไทยดำ อีกหนึ่งทางเลือกของเมนูเปรี้ยวแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพบกับเมนูตำยำ ขอบคุณที่รับชม แล้วเราพบกับเมนูถัดไป แล้วพบกันนะคะ